สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูแปลงผักนะคะ สวนผักเขาเรียกว่าตลาดหลังบ้านนะคะ นี่ก็กำลังสวยงาม เนี่ย แล้วก็นี่คือศัตรูพืชนะคะเนี่ย ศัตรูพืชที่ไม่สามารถกำจัดได้ ขุดทุกที่ ขุดทุกที่ สวยงามนะคะ ตลาดหลังบ้านมีผักพริกก็กำลังสวยนะคะ ส่วนข้างในปลูกอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูนะคะ อันนี้ดูผักก่อน อันนี้คือพริกไทยนะคะกำลังเกาะกำลังสวย พริกไทย แล้วก็ใบชะพูนะคะ ใบชะพูกำลังสวยเหมือนกันค่ะ เวลาทานก็มาตัดสดๆเลย พริก อันนี้ขึ้นช่ายหรือตั้งอูเนี่ย ฟักทองให้เกาะที่รั้วนะคะกำลังเป็นลูก ข้าวโพดก็กำลังสวยนะคะ อันนี้ให้เป็นตลาดหลังบ้านเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาทาน นี่พริกกำลังออกลูกค่ะ ข้าวโพดก็กำลังสวย พริกเด็ดใบไป อันนี้มะเขือเทศกำลังออกลูกค่ะ ข้าวโพดก็กำลังสวย อันนี้โหระพาค่ะ โหระพา <coughs> โหระพาก็สามารถนะ เด็ดไปใส่แกงใส่อะไรได้นะคะ นี่ข้าวโพดพริก พริกกำลังสวยค่ะ จากเด็ดใบเข้าไปนะคะ แล้วเขากำลังขึ้นมาใหม่ อันนี้มะเขือค่ะ มะเขือนะคะ สวยงาม ถ้าไม่มีศัตรูพืชไอ้ สองตัวนั้นนะคะสวยกว่านี้นี่ขุดหมดเลยเห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้ก็ปลูกมะเขือเทศไว้ขุดหมดเลย มะเขือกำลังสวย อันนี้ขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่าย ใช่ปะ ใช่ไหม อันนี้แมงลักค่ะ แมงลักมะเขือ เขือนะคะ ตลาดหลังบ้านค่ะไม่ต้องไปซื้อ อยากทำอะไรทานเดินมาหลังบ้านเลย เขือสดสด อันนี้ผัก อะไรจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ภาคอีสานเขาเรียกผักแป้น อันนี้มังคุดนะคะได้ทานลูกแล้วนะคะ หวานอร่อยมาก มังคุดต้นนี้ ปลูกมาพอๆกับอายุของลูกชายเลย10 กว่าปีแล้ว อันนี้ถั่วทานหมดแล้วนะคะเนี่ยเขากำลัง หมดรุ่นเขาแล้ว ก็กำลังปลูกใหม่ กำลังขึ้น กำลังปลูกใหม่ กำลังขึ้นค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูผักข้างในนะคะข้างใน สนามเทนนิสเก่าค่ะ วันนี้พอแค่นี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ